一，二，三，四，五，六，七，八，九，十。 I'm sure. sorry, สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบกสิบเจ็ดสิบแปดเก้าสิบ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 สบสิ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  hey ตทีติทีตะกุนสาอย่างเงี้ยอ่างเง้ยี่